หลานชายมาซอยตัดหญ้าสวน กดข้างเทิงยังไงเอิญ
เนี่ย
กดข้างเทิงหน่ะแม่
กดลงไหม
กดลงเออกดลงแล้วก็ดึง เอ้ยแต่ คันเร่งอยู่กับมือ นายคันเร่งมันอยู่กับมือ
ครับ
คันเร่งที่เขาเร่งเร่งแห้งเร่งหน่อยเออนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นเออ
หลานเพิ่งจะหัดตัดครั้งแรกแม่ซิมอนก็ได้สอนจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องสภาพ ตัดหญ้าครั้งแรก เป็นทรงงึงๆงักๆ หลานมาซอยเพิ่นน่ะครั้งแรกพี่น้อง <laughs> บ่เคยตัดหญ้าจักเที่ยมีแต่เรียนหนังสือ เห็นแต่ใน อาตัดหญ้าก็เลยมาตัดซอยเบิ่งสภาพ ตัดอย่าไปถือกันใน ท่อน้ำเด้อ <laughs> ค่อยๆตัดไปพุ่นน้องเคย ตัดทางพุ่น แม่ซิมอนปลูกผสมผสานทั้งผลไม้ทั้งผัก
ดอกกระเจียว พุ่น
อันที่เป็นเขียวๆนั่นก็สาวรสพี่น้องบ่ทันเฮ็ดห้างให้ขึ้น ปลูกสารพัดผลไม้ <laughs> เฮ็ดเกษตรกรผสมผสาน หกคักหกแหน่บ่มีเวลาได้มาเบิ่งแม่ซิมอนก็ อันแล้วน้องเขยกับหลานเห็นตัดหญ้าอยู่หลังบ้าน เขาก็เลยมาซอย
เห็นว่านาย ป้าดมึงกินเคี้ยวเหรอเออกินอะไรนี่แม่ด้ามตีทะเลมันจะตอด นี่แม่มันสั้นทะเลอยู่นั่นโอ้ย
สีกลมกลืนเลยอ่ะเนี่ย ไม่เห็นแล้ว ว่าจังแล้วเร็ว
หามสองคน
ได้วะ
หามสองคนแล้วไหววะไอทิศ
บ่ได้ บอกกันบ่ได้
บ่ได้ดอกนายเอ้ย เออเอาไว้ตัวนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเหมือนหรอ
เออพูดไปแล้ว
เอาเป็นรูปเตะ